มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอา ลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาไอ้เตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
มีแต่ กุญแจมือเอาไหม
เอามา
เอาแบบเหล็ก
มึงแหลกเหลือกอะไรมึงเอามาหมดอะเอามาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วย
เอาน้ำ
น้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาแก้หงแก้หวยอะไรออกมา
ถ้ามันไม่มีแก้
น้ำอะไรก็ได้ก็ไม่เอามาดิ โอ้ย